เรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณปอนครับคุณผู้ฟัง ปอนเล่าว่าเรื่องนี้เกิดกับผมเมื่อห้าปีที่แล้ว และถูกเฉลยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เองครับ ผมอยู่จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนอื่นผมต้องอธิบายบริเวณบ้านผมก่อน คือบ้านผมจะอยู่ในซอยใกล้ถนนหลัก บ้านผมจะมีที่จอดรถติดกับถนนทางเข้าซอยเลย ส่วนห้องของผมที่เห็นเหตุการณ์ เป็นบ้านต่อออกมาอีกที จะยื่นออกมาจากข้างบ้านติดถนนในซอยครับ ถ้ามองจากทางหน้าต่าง ทางซ้ายจะเห็นประตูลูกกรงเป็นแนวยาว ส่วนทางขวาจะเห็นถนนในซอย เห็นรถวิ่งเข้าออก และสามารถมองออกไปถึงถนนใหญ่ได้เลยครับ เข้าเรื่องนะครับ ช่วงสงกรานต์ปี หกหนึ่ง ผมขับรถยนต์ไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างอำเภอ ตอนขากลับช่วงประมาณตีสอง รถแทบไม่มีวิ่งแล้ว ผมเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนถึงบ้านผม ประมาณสักหนึ่งกิโลได้ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ชนกับรถทัวร์หรือรถโรงงานนี่แหละ คือสภาพศพน่าจะเละ ผมเห็นกู้ภัยหิ้วขาไปต่อหน้าผมพอดีเลย ผมก็ขับผ่านไปไม่ได้อะไร ถึงบ้านก็เข้านอนตามปกติ แต่ภาพก็ยังติดตาอยู่ พอตื่นขึ้นมา แม่ผมเล่าให้ฟังว่ามีรถชนกันเมื่อคืน เห็นเขาว่ามีคนตาย ผมที่รู้อยู่แล้วก็ได้แต่ฟัง แต่ไม่ได้คิดอะไร เพราะแถวนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยอยู่แล้ว เพราะมีรถโรงงานวิ่งเข้านิคม สามศูนย์สี่ พอตกกลางคืน ผมจะชอบนั่งเล่นเกมช่วงหัวค่ำ พอสักเที่ยงคืนก็จะหา YouTube ดูก่อนนอน ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่ง หมาในซอยหอนรัวๆเลยครับ ปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องมีเสียงรถกู้ภัย หมาถึงจะหอน อันนี้เป็นเรื่องปกติของบ้านผมนะครับ ที่อื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้หมาหอนนานมาก นานเป็นชั่วโมงเลย ผมเลยแง้มม่านดู เห็นคนเดินขากระเพกอยู่ข้างถนน ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กแว้นแถวนั้น เพราะมันชอบมาแข่งรถกันเส้นนี้ตลอด ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก็ไปอาบน้ำนอนตามปกติ คืนที่สอง ผมก็ทำกิจวัตรเดิมๆ คือเล่นเกมหัวค่ำ พอเที่ยงคืนก็เปิดคลิปดู เวลาเดิมตีหนึ่ง หมาหอนอีก ผมแง้มม่านดูอีก ก็เห็นคนเดิมเลย เดินขากระเพกกระเพก แต่รอบนี้เดินกระเพกเข้ามาในซอยด้วย ผมนี่รีบอาบน้ำปิดไฟนอน คิดในใจว่าผีหรือเปล่าวะ สรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตื่นเช้ามาเลยคิดว่าน่าจะเป็นคนแหละ เพราะในซอยก็ยังมีบ้านอีกหลายหลัง คืนที่สาม ผมก็ยังทำกิจวัตรเหมือนเดิม เวลาเดิม พอถึงตีหนึ่ง หมาก็หอนอีก เหมือนตั้งเวลาไว้เลย ผมแง้มหน้าต่างดู เจอคนเดิมอีกแล้ว คราวนี้เห็นชัดขึ้น รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงเดินกระเพกอยู่ข้างถนน แล้วค่อยๆเดินเข้ามาในซอย ผมคิดว่าก็คนนั่นแหละ เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่รอบนี้นางเดินมาหยุดอยู่ที่ลูกกรงบ้านผม ใกล้ๆกับหน้าต่างผมเลย แล้วพูดเหมือนหนังผีจูออนเลย อะ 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 ขะ ขะ ขอ เอะ เอะ คือ คือ คืน อะ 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 เสียงวนอยู่อย่างนี้ ผมนี่ไม่อาบน้ำแล้ว คลุมโปงท่องนะโม ขนาดคลุมโปงก็ยังได้ยินเสียงชัดอยู่เลย ขนลุกจนไม่รู้จะลุกยังไงแล้ว นี่ขนาดไม่ได้เห็นหน้านะ ได้ยินแค่เสียง แล้วผมก็หลับไปสภาพนั้นเลย พอสักสายๆตื่นนอนมา ผมรีบเล่าให้แม่ฟังก่อนเลย แม่ถามว่าไปทักอะไรมาหรือเปล่า ถึงได้มีอะไรตามมา ผมเล่าให้ฟังว่าตอนกลับบ้าน คืนนั้นขับรถผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่ได้ทักอะไรนะ แม่บอกให้ผมไปทำบุญ ให้พระพรมน้ำมนต์ให้หน่อย ผมก็เตรียมตัวออกเลย แต่ก่อนจะไปวัด ผมแวะไปล้างรถที่ร้านพี่ที่รู้จักกันก่อน ซึ่งร้านอยู่ห่างจากบ้านผมไม่ไกลมาก แกชื่อพี่ชน เป็นนามสมมุตินะครับ เอารถไปล้างเสร็จ ผมก็ไปซื้อสังฆทาน แล้วรีบไปทำบุญที่วัด เล่าให้พระท่านฟัง ท่านก็บอกว่าเขาตามเรามาน่ะสิ แล้วก็จัดพรมน้ำมนต์ให้ทั้งผมทั้งรถเลย เสร็จแล้วก็สบายใจ พอตกกลางคืนคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีหมาหอน ไม่มีใครเดินกระเพก ผมก็คิดว่าจบแล้วแหละ ได้ผลแล้ว จนเหตุการณ์นี้ผ่านไปห้าปี เมื่อต้นปีนี้ ผมทำหมูย่างกินที่หน้าบ้าน ผมชวนพี่ชนมานั่งกินด้วย ตามภาษาคนรู้จัก พี่ชนแกเปิดร้านคาแคร์มานานละ แล้วผมก็เป็นลูกค้าประจำแก กินไปกินมาดึกๆก็เริ่มเมากึ่มๆ ผมนั่งกันอยู่สี่ห้าคน พี่ชนแกเลยชวนเล่าเรื่องผี แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อห้าปีก่อน ช่วงหลังสงกรานต์ แกเปิดร้านปกติแหละ มีคืนหนึ่งช่วงประมาณตีหนึ่ง แกเห็นผู้หญิงเดินกระเพกอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้าม แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร นั่งจิบเบียร์ไปเรื่อยๆ ผ่านไปคืนที่สอง แกออกไปซื้อของกินที่เซเว่นประมาณตีหนึ่งนี่แหละ แกบอกเจอผู้หญิงเดินกระเพกอีก แต่คราวนี้มาอยู่ฝั่งเดียวกับแก แกคิดในใจว่าถ้าเจ็บขาขนาดนั้นทำไมไม่นอนอยู่บ้าน ออกมาเดินทำไม มาถึงคืนที่สาม คืนนั้นแกนอนแล้ว แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียง อะ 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 ขะ ขอ เอะ เอะ อะ ขะ ขะ คืน คืน อะ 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 แบบเดียวกับที่ผมเจอ ผมนี่ฟังอยู่ถึงกับขนลุกเลย แกคิดในใจว่าเสียงอะไรวะเนี่ย แกได้ยินมาจากชั้นล่าง แต่แกนอนอยู่ชั้นบน เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู ก็ไม่เห็นมีอะไร ทุกอย่างว่างเปล่า แต่เสียงยังอยู่ แกเลยนอนสวดมนต์แล้วหลับไป แต่จุดพีคคือคืนที่สี่ พี่ชนแกนั่งจิบเบียร์กับเพื่อนอีกคนอยู่หน้าร้าน ก็ปิดประตูอะไรหมดแล้วล่ะ ช่วงเวลาเดิมเลยคือประมาณตีหนึ่ง ตอนนั้นเพื่อนแกเมาได้ที่แล้ว แต่พี่ชนยังได้เรื่อยๆ จังหวะนั้นอยู่ๆ ก็มีร่างผู้หญิงโผล่มาจากข้างร้านเลย แกเล่าให้ฟังว่า เป็นผู้หญิงผมสั้น ใส่ชุดแบบเขรอะมาก เหมือนคลุกฝุ่นมา มีแผลเต็มตัวเต็มใบหน้าไปหมดเลย ขานี่บิดเบี้ยวผิดรูปไปข้างหนึ่ง อยู่ๆก็โผล่มาแล้วพูดว่า อะ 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 ขะ ขอ เอะ เอะ อะ ขะ ขะ คือ คืน คืน อะ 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 แกรู้เลยผีแน่ๆ คนที่ไหนจะโผล่มาสภาพนี้ แกกระโดดเหยงเลย รีบเรียกเพื่อนให้วิ่งเข้าร้าน เพื่อนก็ดันเมาไม่รู้เรื่องอีก เลยปล่อยไว้หน้าร้านอย่างนั้น พี่ชนวิ่งไปนอนสั่นอยู่ในห้องพระจนเช้า เช้ามาแกรีบเล่าให้เมียฟังก่อนเลย แต่เมียไม่เชื่อด้วยซ้ำ เพราะเปิดดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังแล้วก็ไม่เจออะไร นอกจากเห็นพี่ชนแกกระโดดจนล้ม แล้วคลานเข้าร้าน เมียบอกเมาแล้วหลอนเองมากกว่า แต่พี่ชนยืนยันว่าเห็นแน่ๆ แล้ววันนั้นก็มีพระกับกู้ภัยเข้ามาหาแก บอกว่าเนี่ยคนตายเข้าฝันญาติว่าอวัยวะไม่ครบ ขาดนิ้วก้อยเท้า แล้วยังให้ญาติเห็นชื่อร้านด้วยนะ กู้ภัยเลยขออนุญาตตรวจหา ปรากฏว่าเจอนิ้วก้อยคนเล็กๆ อยู่ใต้ชั้นเก็บของที่ใช้ล้างรถ พระแกเลยทำพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้าน และพรมน้ำมนต์ให้ร้าน หลังจากพระกับกู้ภัยจากไปแล้ว เมียแกก็ด่าเป็นชุดเลย ว่าขับรถอีท่าไหนให้ไปเหยียบนิ้วคนอื่นติดมา เขาเลยตามมาหาถึงร้าน ผมที่นั่งอยู่ว่าจะเล่าบ้าง ถึงกับเบรกเลย จากที่ได้ฟังพี่ชนเล่ามา ผมสรุปได้ว่า ผมนั่นแหละน่าจะเป็นตัวการเรื่องนี้ ที่ขับรถไปติดนิ้วก้อยของน้องเข้ามา แล้วเขาคงมาตามที่ผมก่อน พอผมเอารถไปล้าง นิ้วน่าจะหลุดกระเด็นไปอยู่ที่ใต้ชั้นวางของของร้านพี่ชน น้องเขาเลยตามไปเอาคืนที่ร้านต่อ จนถึงตอนนี้พี่ชนแกยังไม่รู้เลยนะ คิดว่าถ้าแกบังเอิญได้มาอ่าน แกคงจะด่าผมแน่นอนล่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆให้กำลังใจกันด้วย แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ